เบื้องต้นนะครับต้องต้องอธิบายทุกท่านก่อนนะครับว่า พระสมเด็จเนี่ยนะครับ สมเด็จพระจารย์โตเนี่ยท่านเป็นสมเด็จเนี่ยตั้งแต่ปี สองสี่ศูนย์เจ็ด นะครับและมรณภาพปี สองสี่หนึ่งห้า ถ้าว่ากันตาม หลายๆตำราเนี่ยเราก็จะพบว่า ท่านเนี่ยสร้างพระมาตั้งแต่ยังหนุ่มนะครับตั้งแต่ปี สองสามหกเก้า เป็นอาจจะมีก่อนหน้านั้นด้วยคือพระเนี่ยทำตั้งแต่อายุยี่สิบ นะครับทีนี้ในแต่ละยุคเนี่ยมีเนื้อและก็มีมวลสารแตกต่างกัน ช่วงยุคที่เป็นพระลูกวัด ก็จะเป็นช่างอย่างเช่นช่างที่อ่างทองนะครับแกะให้พิมพ์ก็อีกแบบหนึ่ง แล้วเนื้อเนี่ยต้องบอกว่าสมเด็จโตเนี่ยท่านได้ศึกษานะครับ กับขัวตาแสง ก็จะมีเรื่องอันเนี้ยในหนังสือเก่าๆนะครับจะมีบอกไว้หมดว่าขัวตาแสงเนี่ยท่านจะให้ไปหาดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็แล้วแต่ชื่อนะครับแล้วจะเรียกเช่นดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งเจ็ดท่าเจ็ดสระ ซึ่งดินเหล่านี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเป็นดินที่มีแร่และเนื้อละเอียดจะไม่ใช่ดินแบบปลูกต้นไม้ นั้นพาในยุคแรกๆครับก่อนที่จะเป็นสมเด็จพระจารย์โตก็จะเป็นเนื้อแบบนี้ อยู่ต่อมา ช่วงปี สองสามแปดศูนย์ ขึ้นไปครับท่านก็เริ่ม ได้สมณศักดิ์สูงขึ้นนะครับก็ จะเริ่มมีช่างสิบหมู่มาแกะพิมพ์ให้พระกิตติอย่างเงี้ยครับก็มีช่างหลวงเริ่มเข้ามาช่วยอันนี้เราว่ากันตามหนังสือครับช่วงช่างหลวงที่มาช่วยเนี่ยพิมพ์พระก็เปลี่ยนไปอีก นะครับอิงลักษณะเดิมนะครับจนกระทั่งปี สองสี่ศูนย์เจ็ด เนี่ยช่างหลวงมาครบเลยนะครับช่างที่วัดก็มีลักษณะพิมพ์และเนื้อเนี่ยนะเพราะว่าตั้งแต่ สองสี่ศูนย์เจ็ด เป็นต้นไปเนี่ยเริ่มมีการใช้ปูนเปลือกหอยเข้ามาแล้ว ต้องบอกว่าแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเนื้อจะออกไปทางดินกับข้าวกระยาหารที่มาในวัดเยอะ แต่พอเป็นหลัง สองสี่ศูนย์เจ็ด เป็นต้นไปเนี่ยก็ในนี้ในหนังสือของตรียมประวายเนี่ยบอกว่ามีการใช้น้ำมันตังอิวมาแล้วนะครับถ้าว่ากันตามหนังสือเขาก็ เขาเขียนว่าโอเคละว่ามีหลวงชื่อหลวงวิจารณ์นะมาแนะนำให้ใช้นะครับตามนั้นซึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเราศึกษาแบบนี้ครับนั่นหมายความว่าเราจะสามารถแยกแยะได้ว่า เนื้อเนี่ย ที่เรียกว่าพระของสมเด็จพุทธาจารย์โตครับไม่ได้มีเนื้อเดียว มีหลายเนื้อแล้วก็ต้องมาดูยุคนะครับจากนั้น เรื่องพิมพ์ในหนังสือตรียัมปวายเนี่ยท่านเขียนไว้ว่าพิมพ์พระเนี่ยจะมีศิลปะของสุโขทัยเชียงแสนและอู่ทอง เป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราก็จะมาดูองค์พระอีกว่าเอ๊ะ ตรงไหนเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ ในสมัยรัชกาลที่สามครับรัชกาลที่สามเนี่ยท่านมีการสร้างพระขนาดเล็กแจก นะครับฐานแปดเซนสูงสิบเอ็ดเซนกว่าๆนะครับแจกทำเป็นพระราชกุศลเช่นสร้างพระราชกุศลถวายแก่พระเจ้ากรุงธนบุรีและก็ถวายต่างๆซึ่งความพิเศษของพระ ที่สร้างนั้นเนี่ยมีการสร้างฐานอยู่สามฐาน ซึ่งเป็นต้นแบบรัตนโกสินทร์นะครับฐานที่ว่านี่ขอยืมพระท่านรองบัญชานะครับคือ ฐานชั้นบนนะครับจริงๆแล้วเรียกว่าฐานบัว นะครับฐานชั้นที่สองนี่คือแข้งสิงห์ นะครับก็คือมันจะเป็นเหลี่ยมมุมและเป็นขาสิงห์นะครับเหมือนเนี่ยเก้าอี้นี่ก็ขาสิงห์นะครับฐานชั้นสุดท้ายเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าฐานเขียง ซึ่งพิมพ์ซึ่งลักษณะนี้ เป็นลักษณะที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สาม ในยุคของอยุธยาก็ไม่มีเพราะเนี่ยถือว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยมีการถือคติเนี่ยของรัตนโกสินทร์เข้ามาด้วยในศิลปะอยู่ที่ฐานนะครับจากนั้น ลักษณะของพระที่เป็นซุ้มแก้วนะครับแล้วก็มีการนั่งเป็นปางสมาธิเนี่ย อันนี้ท่านได้ รับแรงบันดาลใจนะครับจากพระซุ้มกอที่กำแพงเพชร นะครับซึ่งไปค้นพบลานเงินเนี่ยที่จารึกเอาไว้นะครับของฤาษีเนี่ยสิบเอ็ดองค์ ว่าจะสืบทอดยุคพุทธศาสนาถึง ห้าพัน ปี เพราะเนี่ยพระในกลุ่มเบญจภาคีทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่แค่สององค์เท่านั้นที่ปางไม่เหมือนคนอื่น ก็คือพระซุ้มกอ กับพระสมเด็จที่เหลือจะเป็นปางมารวิชัยหมด ปางมารวิชัยเนี่ย ในทุกประวัติเนี่ยจะแจกเพื่อการรบอยู่แล้ว ทหารตำรวจตำรวจไม่มีโทษทหารในยุคอดีตเนี่ยก็จะได้พระกลุ่มนี้ไปนะครับใช้คือทหารเนี่ย เป็นคนกลุ่มแรกที่ใช้พระชาวบ้านประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่มีนะครับคราวนี้ การสร้างเป็นปางสมาธิเนี่ยก็เลยเป็นคติของการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาอันนี้เราก็เลยเห็นว่า แม้ว่าบางบางทีเราบอกให้ทำไมพระเป็นปาง ปางอ่าเป็นศิลปะสุโขทัยแต่ว่าไม่เป็นปางมารวิชัยเป็นศิลปะเชียงแสนแต่ก็ไม่เป็นปางมารวิชัย นั่นสาเหตุเพราะว่าเป็นการสร้างในลักษณะของการ สืบทอดอายุพุทธศาสนานะครับอันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งคราวนี้ มันก็จะมีอีก เรื่องมวลสารนะครับว่า พระสมเด็จเนี่ย เมื่อมี มีซุ้มกออยู่เนี่ยในอดีตนะครับคนเนี่ยเขาไม่ได้เหมือนยุคเราที่เล่นพระ มันก็มีบันทึกว่าท่านก็ขนมาเลย นะซึ่งในพระสมเด็จเนี่ยก็จะมี ผง ที่มาจากพระแตกหักที่เป็นอิฐซุ้มกออ่ะเป็นไม่ใช่อิฐเป็นเนื้อพระดินเผาเนี่ยซุ้มกออยู่นะครับเราก็ต้องเจอ นะครับในบันทึกตียังประวายบอกว่ามีทรายเงินทรายทอง นั่นก็จะมีพวกกลุ่มที่เป็นละอองผงทองอยู่นะครับแล้วก็ มี ดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่าผงวิเศษ ผงวิเศษทั้งห้าคือว่าในยุคแรกๆเนี่ยจริงๆแล้วสมเด็จโตเนี่ยท่านเป็น พระที่สอนพระปริญญา นะครับท่านมีความรู้เชี่ยวชาญในด้านบาลีนะครับในคัมภีร์ต่างๆการเขียนเลขยันต์เนี่ยนะครับก็จะมีซึ่งมันจะมีสี่ห้า ห้าตัวนะครับคือปีนิสิงเหนะครับพุทธคุณปัทมังอิทธิเจมหาราชนะครับ พวกนี้เนี่ยกลุ่มเหล่านี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าผงวิเศษเอามาปั้นเป็นดินสอ ก็เขียน นะครับแล้วเขียนเป็นยันต์ต่างๆนะฮะแล้วก็ปัดทิ้งปัดทิ้งซึ่งโอเคว่ากลุ่มเหล่านี้เนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่า คือพระสมเด็จที่ว่าครบเพราะว่าเขาจะมีเมตตามหานิยมคงกระพันแคล้วคลาดมหาราช พุทธคุณอะไรพวกนี้ก็จะอยู่ในนี้หมดนะครับอยู่ในผงวิเศษเพราะฉะนั้น ผงวิเศษจะต้องเจอทุกองค์ถือว่าเป็นตัวแทนของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับในการเขียน ซึ่งต่อมาเนี่ยมันก็มีหลายบันทึกนะครับบอกว่า หลังๆมาเนี่ยคือผงเนี่ยก็มีการเตรียมไว้ที่จะปั้นเป็นดินสอนี่แหละปั้นเป็นก้อนแต่ว่าก็ไม่ได้มาเขียนละก็มีการปลุกเสกแล้วก็มีการ เอามาตำทีหลังนะครับเพื่อใช้ผสมอันนี้ก็ อีกอีกบันทึกหนึ่งที่กล่าวไว้ว่าเนี่ย มันก็เป็นหลายเหตุผลนะครับที่มีแล้วก็ พระสมเด็จ มันจะมีบันทึกหนึ่งของพญาทิพโกษาสโลหานันท์นะครับท่านบอกไว้ว่า ตอนมรณภาพเนี่ยมีทำพระเอาไว้เนี่ยสิบห้ากระถางมังกรก็ต้องไปตีความเองว่าคำว่ากระถางมังกรหมายความว่าอย่างไรนะครับว่าใหญ่แค่ไหนเนี่ยเราก็ตอบไม่ได้นะครับซึ่ง ถ้าเอากระถางมังกรปัจจุบันมันก็เล็ก ถ้าเอาไปเอากระถางมังกรตามวัดในอดีตมันก็ใหญ่แต่ในนั้นเขียนว่าใน งานเนี่ยที่เป็นงานงานศพของท่านเนี่ย นะครับมีอยู่ไม่กี่วันเนี่ยแต่ว่าแจกไปเนี่ยสามหมื่นองค์ หลังจากนั้นอีกหลายปีกว่าพระจะหมด ตรงนี้หมายความว่าพระจากวัดนะครับที่ในงานศพต้องมีจำนวนที่เยอะมาก คำว่าแจกอีกหลายปีกว่าจะหมดเนี่ยนั่นถ้าเขาแจกสามปีหมดเขาก็ต้องบันทึกแล้วว่าแจกสามปีหมด ซึ่งบันทึกของพญามาตี เนี่ยทิพโกษาสโลหานันเนี่ยท่านบันทึกไว้ปีสองสี่เจ็ดสาม แล้วการบันทึกเนี่ยไม่มีพุทธพาณิชย์แน่นอน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเขียนไว้ทำไมนะครับแล้วก็มีบันทึกแม้กระทั่งว่ามีพระที่ปิดทองคำเปลวด้วย นะครับหลังจากท่านกลับมาจาก ไปไหว้พุทธบาทมีพญานิกรบดินทร์อะไรเงี้ย นั้นเนี่ยอันนี้จะเป็น ถือว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่เราทำให้เห็นว่าพระที่ออกมาจากวัดแล้วก็แจกประชาชนทั่วไปครับ ถือว่ามีเยอะอันนั้นก็คือพูดถึงเฉพาะในงานศพ ไม่นับว่าก่อนหน้านั้นเป็นอย่างไรแต่ว่าพระที่บรรจุกรุมีการระบุชัดเจน คือถ้าใครจะบอกว่าเอาพระที่แน่นอน กรุที่แน่นอนก็มีบางขุนพรหม แล้วก็มีที่วัดชโยวัดชโยเนี่ยมีบรรจุรอบสองซึ่งมีการเขียนไว้ว่า ในบันทึกว่า กลัวว่าจะทำไม่ทันเพราะท่านรู้ตัวแล้วว่าตอนนั้นเนี่ยน่าจะอยู่ได้อีกไม่ไม่นานแล้ว ก็เลยมีการนำพระที่เรียกว่าพระพิมพ์คะแนนหมื่น คะแนนพันเป็นฐานเจ็ดชั้นหกชั้น เข้าไปบรรจุ เพราะฉะนั้นพระที่เป็นบายสีครับหูบายสีและฐานเจ็ดชั้นเนี่ย ถ้าว่ากันตามบันทึกเนี่ยน่าจะเป็นพระพิมพ์คะแนน แล้วในบันทึกก็บอกพิมพ์คะแนนเนี่ยจะใหญ่กว่าพระพิมพ์ปกติเนี่ย เช่นคะแนนพันจะใหญ่กว่าคะแนนร้อย คะแนนหมื่นจะใหญ่ขึ้นอีก ซึ่งเราก็จะไปดูได้ว่าพระอย่างพระฐานเจ็ดชั้นนะครับ ก็จะใหญ่ขึ้นอีก ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้านั่นเป็นพระอันนี้ก็สมมติฐานนะครับถ้าเจ็ดชั้นหูใบสีเป็นคะแนนพันนะครับนั่นหมายความว่าถ้ามีสิบองค์ก็ต้องสร้างมาแล้วหมื่นองค์ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คือจำนวนพระสมเด็จไม่มีใครตอบได้นอกจาก สมเด็จพุทธาจารย์โตและช่างที่ช่วยทำในยุคนั้น แต่ว่าถ้าผมอิงจากตามหนังสือที่ไม่ใช่พุทธพาณิชย์และเป็นบันทึกที่เก่าจริงๆเนี่ย เชื่อได้ว่ามีไม่น้อย และก็ ชาวบ้านได้ไปเยอะ แจกกันไปเยอะ แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาท่านเวลาเป็นพระปรริญญาที่มาเรียน มาเสร็จปุ๊บก็ขนไปอีก
อืม
นะครับอันนี้มีบันทึกอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย ทำให้ เชื่อได้ว่านะครับมีไม่น้อยนะครับคราวนี้
ตอนนี้เรียนถามอาจารย์นิดหนึ่ง
ครับ
อาจารย์พูดว่า มี ปริมาณไม่น้อยนี่นะครับ แล้วทีนี้ท่านสร้างเนี่ยไปฝากหรือไว้ที่วัดอื่นๆด้วยเนี่ยมีไหมครับข้อมูลตรงนั้นครับ
มีทั้งหมดสิบสามวัดที่บันทึกนะครับแต่ผมอาจจะอาจจะท่องไม่หมดนะครับ
สิบสามวัดครับ ครับครับ
ก็มีทั้งวัดละครธรรมอ่านะครับมี
ย่อ
อ่าวัดกลางคลองข่อยอย่างเงี้ยนะครับ
ๆครับ
ส่วนที่เรารู้อยู่แล้วบางขุนพรหมเนี่ยมีอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆท่านอยู่วัด อ่าบางขุนพรหมเนี่ยมาก่อนที่จะมาอยู่วัดระฆัง
ครับ
เพิ่งมาอยู่วัดระฆังตอนเป็นพระธรรมกิติเองมารับเป็นเจ้าอาวาส
อืม อืม
ฉะนั้นอย่างบางขุนพรหมเนี่ยก็มีทั้งที่บรรจุกรุ แล้วก็สร้างที่ระหว่างที่ท่าน ยังไม่ได้ไปอยู่วัดระฆังอีกที่ไม่บรรจุกรุมีครับเยอะ
อืม อืมอืม
นะครับก็วัดชโยนี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับมี
อืม
นะครับ
ครับ
นะครับก็มีจริงๆมีทั้งหมดสิบสามวัดนะครับ
จำไม่หมดไม่เป็นไร
นะครับอาจจะ
แต่ว่าในแต่ละวัดก็มีปริมาณ
มีปริมาณครับ
ครับ
ถ้าไปดู ถ้าจริงๆอ่ะ ที่ขัวตาแสงอยู่ครับ
ครับ
วัดมณีชลขันธ์เนี่ยนะครับก็มี
อืม
นะครับคือวัดที่วัดพิตะเพียนก็ต้องมีคือวัดที่เกี่ยวข้องกับท่านทั้งหมดตั้งแต่เกิดมาเลยครับ
อืม
ไปอยู่ที่ไหนที่ไหนนี่มีหมด วัดที่ท่านไปสร้างพระนั่งพระยืนพระนอนมีหมด
อืม
นะครับถ้าถามว่าสร้างพระสมเด็จยากไหมผมว่าสร้าง พระนั่งพระยืนพระนอนยากกว่า พอสร้างเป็นองค์ใหญ่เลยนะครับ
อืมอืม
เนี่ยอันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นเป็นภาพรวมที่เราเห็นว่าเอโอเค นะครับแล้วก็ อ่าสีที่เราเจอนะครับอย่างสีแดงเนี่ยมาจาก มาจากอ่าพระกำแพงนะครับ สีเขียวเนี่ยมาจากได้ สามสี่ ส่วนด้วยกัน หนึ่งคือเป็นหยกสองคือเป็นหินสีนะครับสามคือเป็นตะไคร่ใบเสมา สี่คือเป็นกลุ่มดินโป่งดินโป่งเนี่ยมีหลายสี นะครับคราวนี้คำว่าดินโป่งเนี่ยมันเหมือนกับ เป็นผงนะครับ อย่างเงี้ยผงแร่นะครับ
อืม
อ่าคราวนี้สีเหลือง สีเหลืองก็มีกลุ่มที่เป็นดินสอเหลือง นะครับ ก็จะมีปนนะครับ อ่า สีเทา สีเทาก็จะเป็นหินสีเทา มีบ้างไม่มีบ้างนะครับ แล้วแต่ นะครับ สี
สีดำสีดำ
ดำก็จะเป็นมีทั้งผงถ่าน ที่เป็นผงถ่านที่ ทำพระเผาเอาจากแม่พิมพ์พระ นี่มันก็เลยเป็นที่มาว่า พระสมเด็จเลยเนี่ยก็มีการใส่ผงแม่พิมพ์ไปด้วยเผา แล้วก็มีผงใบลาน คือสมเด็จโตเนี่ยท่านเป็นคนเคารพ เคารพพระธรรมใช้คำนี้นะครับ วิธีการแสดงความเคารพคือว่า เวลาเณรเนี่ยถือใบลานมาเนี่ย นะครับ ที่เป็นใบลานเทศเนี่ย ท่านจะหยุดทำความเคารพ แม้ว่าเณรถือ
อืม
ก็ถือว่าให้ความเคารพพระธรรม คราวนี้ เมื่อเคารพปุ๊บเนี่ย เมื่อพระธรรมเนี่ยมี เมื่อใบลานเนี่ยมีความเก่าผุพังนะครับ ท่านก็ เอามาเผา นะครับ ทั้งเผาเป็น เป็น อ่า เป็นผงถ่านบ้าง อ่า ผงขี้เถ้าเดือสีเทา แล้วก็เผาไม่หมดบ้าง ก็จะมาใส่ในองค์พระอีก ฉะนั้นพระสมเด็จเนี่ยถือว่ามีครบ มีทั้งแม่พิมพ์เก่า มีทั้งใบลาน และที่สำคัญก็คือว่ามี แร่เหล็ก นะครับ นี่แร่เหล็กเนี่ยมันไม่เป็นสนิม นะครับ หลายตำราก็บอกว่าเป็นขี้เหล็กไหลบ้าง หลายตำราก็บอกว่าเป็นผงเหล็กไหลบ้าง ซึ่งที่เราตรวจเจอเดี๋ยวเรามาดูว่าอย่างเงี้ย ของท่านรองบัญชาที่มีเนี่ย เราจะพบไหมนะครับ
พระทั้งพระทั้งกองนี่เป็นเป็นพระของนายตำรวจที่นี่เลยนะครับ
ซึ่ง ครับ ก็จะได้มาดู
ของท่าน ทั้งทั้งหมดกี่องค์ท่านท่านรองบัญชากี่องค์ท่านเนี่ย
นั่นนะครับไม่ไม่แน่ใจ
ไม่ได้นับ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบองค์
สิบองค์
ครับ
นะครับ
ครับ
โอ้โห
สิบองค์นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็จะมีอย่างองค์นี้นะครับ ให้ดูอย่างเงี้ยองค์นี้มีหูซ้ายข้างเดียว
อืม
หูซ้ายข้างเดียวเนี่ยนะครับ
ครับ
หลายคนบอกว่ากดไม่ติดจริงๆแล้วเนี่ย มีพระนะครับที่เป็นเขาเรียกว่าพระแก้วขาวลองไป search ในอินเทอร์เน็ตดูได้ นะครับ ที่รัชกาลที่สี่เนี่ยท่าน เขาเรียกว่า ศรัทธาแล้วกัน เพราะหนึ่งมีพุทธลักษณะที่สวยงามนะครับ จากนั้นเนี่ย เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของหลวงพระบาง คือจะมีพระแก้วมรกตเนี่ยเป็นสีเขียว แต่พระแก้วขาวเนี่ยจะใส เพียงแต่ว่าพระแก้วขาวเนี่ยยุคในอดีตตอนที่อาณาจักรพุกามรุ่งเรืองเนี่ย นะครับ เข้ามายกทัพเนี่ยมันมีปัญหาที่หลวงพระบางที่หลวงพระบางเนี่ยเขามีการโยกย้าย เพราะหลบ แล้วจังหวะเนี่ยหูขวาเนี่ยบิน เพราะเนี่ยเหลือหูเหลือแต่หูซ้ายข้างเดียว แล้วมีพระสมเด็จเยอะมากนะครับ ถ้าใครไปศึกษาดูจะพบว่า แม้ว่าจะคนละพิมพ์กันแต่หูซ้ายเนี่ยจะชัดกว่าหูขวา ซึ่งในหนังสือของตรียมปวายก็มีอธิบายในลักษณะพระพิมพ์พระประธานนี้ไว้เช่นเดียวกันว่า จะพบลักษณะที่หูซ้ายเนี่ยชัดกว่าหูขวา ไม่ได้หมายความว่าพิมพ์มันตื้นที่หูขวา แต่เป็นการตั้งใจในการแกะพิมพ์นะครับ
ซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้มีการโจทย์กันพูดกันว่าเป็นเพราะกดพิมพ์ไม่ชัด
อ่าครับ
ครับ
ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าอย่างเงี้ย
แต่วันนี้คือเราเราทราบชัดเจนแล้วนะครับว่า
ทุกอย่างลึกหมด
เป็นเป็นเรียกเจตนาในการสร้าง
ครับ คือพระสมเด็จทุกอย่างเนี่ยช่างที่ทำเนี่ยไม่ได้จินตนาการเอง แต่ว่ามีต้นแบบมีที่มาที่ไป
มีต้นแบบ ครับ
นะครับ อ่ะอย่างเนี้ยอ่าแล้วก็จริงๆถ้าถ้าพูดเอาลึกๆที่ผมสองวันไม่หมดนะเดี๋ยวเราตัดเข้ามาแล้วถ้าเจอในองค์พระแล้วค่อยพูดดีกว่า
ครับ